ด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มา กับข้าวเที่ยงวันนี้ก็มีขนมจีนน้ำยานะคะ ดู
ขอให้
เอฟ ซี ก็มาเยอะค่ะคึกคักเลยค่ะ
มีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งไหนขอให้สมปรารถนาทุกประการเด้อจ้ะ
เอฟ ซี ที่ไหนคะ
อ๋อหนูนิดค่ะ
หนูนิดนะคะ
จากกรุงเทพค่ะ
จากกรุงเทพนะคะ มาแจกขนมจีนน้ำยา ขาไก่ค่ะ ดูสิคะ
ดูสิคะอบอุ่นมากเลยนะคะ
นี่ น้ำยานี่น่ารับประทานเลยนะคะ
เอฟซี ก็ได้มาร่วมกินด้วยกันนะคะ
นี่ค่ะ นี่ฝั่งนี้ค่ะมีค่ะ ดูนะคะ บรรยากาศอบอุ่นจังเลยค่ะ
สา
มาเยอะแยะเลยนะคะ รถตู้ก็จะมีมาวันนี้นะคึกคักเลยค่ะ รถตู้มีมาสองคันสามคัน สี่คันเรียนเรียนกันมาเลยนะคะ ดูค่ะ เอฟ ซี ก็ เยอะแยะเลยนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็รู้สึกรู้สึกจะอบอุ่นค่ะ
ครับขอบคุณ แม่ผู้ใหญ่ครับผมวันนี้ครับผม
ค่ะค่ะ
ขนมจีนน้ำยาครับผม
ค่ะขอบคุณหนูนิดนะคะ
นี่ นี่คือแม่ผู้ใหญ่เป็นคนทำนะคะ หนูนิดเป็นคนสนับสนุนค่ะ
ยูทูบเบอร์นะครับผมขอบคุณมากครับ นะครับ
มันเห็นยังจับ
ช้อนก็มีนะครับใช้ช้อนกลางนะครับช้อนส่วนตัว อร่อยมากๆครับขนมจีนแม่ผู้ใหญ่นะครับผม
ค่ะ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้น้ำยาบ่ น้ำยากะทิค่ะ อยากจะว่าน้ำยาสามัคคีก็ว่าไปโลด อืม ปลาดุกค่ะ แล้วก็มีกะทิ แล้วก็ลูกชิ้น รวมรวมรวมมิตรเลยค่ะ
น่าอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ ถ้า เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมาก็แวะมากินได้นะคะ ขนมจีนค่ะ
นี่ค่ะทางนี้ก็มีอยู่ด้วยค่ะ
อิ่มกันทุกคนค่ะ มาเลยค่ะคุณยาย มาเอาเลยค่ะ ต่อแถวค่ะ ต่อแถวเลยค่ะ เดินเดินไปทางนี้ค่ะ แล้วก็เดินไปเลยค่ะ นี่คุณยาย เอฟ ซี ก็จะมาเอาขนมจีนนะคะ
ขนมจีนกินได้เด้อจ้า
ไหลไหล
ช้อน
ยาเหมือนกันเลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องย่า วันนี้นะคะก็ พี่นิดนะคะทำขนมจีนนะคะมาแจกนะคะ ตอนนี้นะคะ เอฟ ซี
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่ะ เดินเดินอ้อมไปข้างหลังนั่นค่ะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี มาก็จะได้รับประทาน แบบอิ่มกันทั่วหน้าเลยนะคะ
เอาก้าวเอาถ้วยไปฝั่งนู้นหน่อย เอาถ้วยไปท้ายหน่อยถ้วย
หมดไปแล้วหนึ่งหม้อค่ะ เหลืออีกหนึ่งหม้อนะคะ
พี่ชัยชัยมาแล้วนะคะเนี่ย
มาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับมาเยี่ยมลุงพลครับ
ค่ะ นี่ก็ เอฟซี
มีเอฟ
มาจาก
ซีมาจากลำปางค่ะ
ขอนแก่นนะคะ
ขอนแก่นนะครับมาหนึ่งรถตู้ครับนี่ครับรถตู้คันนี้ครับ
ค่ะ นี่ค่ะรถตู้ค่ะ
ขนมจีนนะครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ที่ให้ความสนับสนุนและอบอุ่นนะคะ
เอาตีนให้แน่
ที่ให้กำลังใจค่ะ
ตีนเอาตีนเลยนะนะ
ตีน
ตีนอีกแล้วโอ้โหตีนตีนตีน
ยายตีน
เดี๋ยวเราเข้าคิวเดี๋ยวเราเข้าคิว
นะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะคุณยายโจ้นะคะสวัสดีจ้า
คึกคักไหมคะคึกคักไหมคะกกอกวันนี้คึกคักค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ว่ายังไงเนาะไม่มีช้อนเลย
ไหนตีนโอ้คึกคึกคักคึกคักมากเลยค่ะตอนนี้นะคึกคักมากเลย
ค่ะเขามี เอฟ ซี ที่มานะคะ
นะคะ เอฟ ซี ก็มาทานได้เลยนะคะ เอฟ ซี มาทานได้เลยเนาะ
มาจากหลายจังหวัดค่ะ เอฟ ซี ก็
มีความสุขนะคะมีความสุข
ค่ะ บรรยากาศดีๆเริ่มมาแล้วค่ะ
วันนี้เมื่อวานเป็นวันมามาฆะด้วยเนาะ
ค่ะ เมื่อวานนี้ก็คึกคักค่ะ แต่วันนี้คึกคัก
วันเป็นวันหยุดเนาะ
ค่ะคึกคักกว่าอีก
นะทุกคนก็หลั่งไหลมาทำบุญกันนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ย่าอาชิด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณย่าอาซีด้วยนะคะ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกดไลค์ให้กับย่าอาชิด้วยนะคะ
มีถ้วยเล็กด้วยเหรอ
น้องแอนแอดมินนะคะก็อ่านอ่านให้กับย่านะคะย่ากำลังตักขนมจีนไปให้กับลุงพลป้าแตนด้านในนะคะนะคะ น้องแอนยึดช่องย่าอาชินะคะขณะนี้นะคะ
อุ้ยเยอะกันอุ้ยเยอะเหมือนกันเนาะเอาหัวเดียวอะไรเนี่ย
อ่านะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี นะคะสิบเจ็ดท่านด้วยนะคะตอนนี้เลยนะคะ
หัวครึ่งหัวครึ่งเออ
มีขาไหมเนาะ
อ่า อะไรจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ขอหน่อยค่อยจะกินนิดนึง
นี่นะคะ ของช่อง พี่ชาญชาญนะคะ
อ้าวเอาก้อนค่ะ
น้องก็ต่อยเอาขนมจีนให้แม่หน่อย
มาแล้วนะคะน้องมาต่อยมาแล้วนะ
แซงแซงยาละ
อ่าพี่ชายชาญมาแล้วนะคะพี่ชายชาญพี่ชายเรามาแล้วนะ
ขอฝาก
ใส่เยอะๆเลยค่ะใส่เยอะๆเลยค่ะแม่ใส่เยอะๆเลย
แป๊บหนึ่งนะคะ ฝากแป๊บหนึ่ง
ชายคนนี้กินเยอะมากเลยค่ะ
เอาเอาชามเดียวกัน
น้ำน้ำน้ำโอ้ย
โอ้ ยพอแล้วครับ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 พอ
โอ้พี่ซันไซ
พอแล้วครับพอพอ
เอาเยอะนะคะ
พอค่ะพอ
เอาละฮะ
เอาถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ค่ะนี่ค่ะมาจากไหนคะ
นี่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 โห
มาจากยโสครับ
ค่ะนี่ก็ยโสนะค
ระยะโส
มาจากไหน
ะ
โอ้โห
คะมาจากไหนคะ
ยโส
ยโสธรครับ
โอ้ยโสธรบ้านเฮา
ค่ะยโสธรมารถตู้บอกคะ
แม่นครับ
สุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์ค่ะ
เอารถส่วนตัวมากครับ
รถส่วนตัวค่ะ
สุรินทร์ค่ะสุรินทร์
แม่นครับ
นี่สุรินทร์ค่ะสุรินทร์
อันนี้สุรินทร์นะคะ
อันนี้เพิ่นมาจากลำปางนะครับ
อันนี้จากลำปางค่ะ
มาเด้อเจ้านะ
เห็นไหมลำ
อันนี้อันนี้โรงทานเลยค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะเอาเลยค่ะ
อันนี้มาจากโคราชค่ะ
ค่ะอันนี้มาจากโคราชนะคะ
มาจากโคราชอยากกินหลายค่ะหลายตั้งใจมาดู
ค่ะ
อันนี้ก็มาจากลำปางเลย
นั่นค่ะนั่นถ้วยไปเอาเลยค่ะ
อันนี้จากลำปางนะคะ
นี่ลำปางขอกินขนมจีนหน่อยนะคะ
โอ้นี่ค่ะนี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ
อืมอันนี้จากลำปางเอฟซีจากลำปางค่ะ
เอฟ ซี มาน่ารักมากเลยวันนี้อบอุ่นมากเลยนะคะ
มารอบรอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะ
ค่ะอันนี้มารอบที่สองแล้วนะคะ
กองทัพเอฟ ซี เนาะ นะคะก็คุณลุงไปทำบุญเนาะ นะคะ
โอ้ยดีใจเลยไม่กินขนมกินบ้านลุงพล
ค่ะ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  ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็จะอิ่มอย่างนี้แหละค่ะ
ครับผมครับครับ
นี่ค่ะมาเยอะนะคะ นี่คันนี้ก็มาอีกแล้วค่ะเห็นไหมนี่ กำลังจะจอดแล้วนะคะ นี่ค่ะ จอดแล้วนะคะ มาเยอะเลยค่ะ เห็นไหม ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ